โอ้ยปวดเมื่อยเนื้อตัวอึดอัดไม่ค่อยสบาย หลายคนนะคะอาจจะมีอาการแบบนี้นะคะ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เลือดลมไม่ค่อยดี ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้กระเสาะกระแสะ อาจจะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำก็ได้นะคะ ผักพื้นบ้านสามารถช่วยคุณได้ค่ะ
Help you know.
รู้ว่าแกรู้ปะ
จริงเหรอ
ภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็จะสามารถสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ภายนอกของร่างกายได้ เช่น ฝุ่นละออง ควันนะคะ แบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัส วิธีการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงไม่ยากเลยค่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องการทานอาหารนะคะ ทั้งหมด 5 อ ค่ะ อที่ 1 คืออาหารสำคัญมาก อที่ 2 คืออารมณ์ อที่ 3 คืออากาศ อที่ 4 คือออกกำลังกาย อที่ 5 คืออุจจาระค่ะ ถ้าทั้ง 5 อย่างนี้ balance ครบถ้วน รับรองค่ะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็สามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้แน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้พี่แหม่มนะคะจะมีสมุนไพร4 ตัวนะคะมาแนะนำซึ่งสมุนไพร4 ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับการันตียืนยันเรียบร้อยแล้วค่ะว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ สมุนไพรตัวที่1นะคะ ได้แก่ผักพลูคาว หรือผักคาวตองค่ะ ผักพลูคาวหรือผักคาวตองเนี่ยนะคะ จะนิยมนำมาทำอาหารก็คือ 1. แกงอ่อม แกงโฮะหรือทานกับลาบเป็นผักสดนะคะ จากผลงานการวิจัยมีการทดสอบออกมาแล้ว ยืนยันว่าผักพลูคาวหรือผักคาวตองเนี่ยสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ แล้วก็ยังสามารถจะช่วยสร้างสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีสารที่ต้านเชื้อไวรัส ไม่ว่าจะเป็นโรคซาร์หรือว่าไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคตับสามารถช่วยได้ค่ะ และสมุนไพรตัวที่ 2 ได้แก่ผักกระโฉมค่ะ ผักกระโฉมนะคะ ไม่ใช่ผักกระเฉด ผักกระเฉดกับผักกระโฉมชื่อคล้ายกัน แต่รูปลักษณ์ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ผักกระโฉมจะมีกลิ่นหอมเย็น กลิ่นจะคล้ายๆกับโหระพานะคะสรรพคุณทางยาเนี่ยต้นและใบจะมีรสหอมเย็นนะคะ ใช้รักษาอาการแก้ไข้โรคหัด แล้วก็อีสุกอีใส จากผลการวิจัยมีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่า สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ค่ะ สมุนไพรตัวที่ 3 นะคะ ได้แก่ ผักขะแยง ผักขะแยงเนี่ยหลายคนคิดว่าคงคุ้นชื่อคุ้นกลิ่นนึกภาพออกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผักพื้นบ้านของแถบอีสาน นิยมนำมาทำอาหารอะไรบ้าง ก็เช่น แกงป่านะคะ แกงอ่อม แล้วก็แกงหน่อไม้ จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ จากผลทางวิจัยพิสูจน์ออกมาแล้วว่าผักขยงสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ค่ะ สมุนไพรตัวที่ 4 ได้แก่บวบหอมค่ะ ชื่อดีมากเลยนะคะ บวบหอมเนี่ยกินก็ได้ขัดผิวก็ดีทำให้ผิวสะอาดสวยงามผ่องพรรณนะคะ บวบหอมเนี่ยจะนิยมนำมาทานอาหารเช่นแกงเลียง แกงป่าแล้วก็ผัดบวบนะคะสรรพคุณทางแพทย์แผนไทยใช้เป็นยาระบายหรือยาธาตุแก้ไข้ แล้วก็บำรุงน้ำดีค่ะ ส่วนผลของการวิจัยยืนยันออกมาแล้วว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ค่ะ ผักพื้นบ้านทั้ง 4 ชนิดที่ได้แนะนำกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็หาได้ง่ายค่ะ ราคาถูกประหยัดและที่สำคัญคือ สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ต้องช่วยกันค่ะ อะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อะไรที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มาแบ่งปันความรู้กันค่ะ จะได้ช่วยกันทำให้ร่างกายแข็งแรง รอดพ้นจากโควิด-19 นะคะ สวัสดีค่ะ